จริงๆทริปนี้นัดกับแฟนว่าเราจะไปกันตอนวันแม่เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว แต่คือมันเป็น plan ที่นานมากเลยนะ เพราะมัน plan ข้ามปี จองโรงแรมไว้ก็ข้ามปี แล้วพอมันผ่านมาปีนึงอ่ะ มันทำให้เราลืม ลืมว่าเราจะต้องไปเที่ยว จนมีอยู่คืนนึง เราฝันว่าเราไปที่ศาลพระเจ้าตากสิน ไปกับแฟนและน้องที่ค่ายดาบอีกคนนึง ก็ไปไหว้ขอพงขอพรกันตามปกติ แต่แล้วเราก็ไปต่อกันที่สวน ที่คาดว่าน่าจะเป็นสวนสาธารณะ รอบๆจะมีที่ไว้สำหรับให้คนวิ่ง มีต้นไม้ มีน้ำล้อมรอบ และมีพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงไม้อยู่ด้วย และมันก็ไม่ได้ไกลกันกับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เพราะตอนนั้นเราไม่เคยไป ในฝันพอมาถึงที่พระบรมราชานุสาวรีย์ มันกลายเป็นว่าเหมือนฝันซ้อนฝัน เราเห็นตัวเอง เห็นแฟน เห็นน้อง เดินไปด้วยกันตรงพระบรมราชานุสาวรีย์ แล้วก็เห็นว่าตัวเองเป็นลม เหมือนมีผีหรืออะไรสักอย่างพยายามจะเข้าเรา แล้วเราก็อาละวาด ผู้ชายสองคนจับเราแทบไม่อยู่ เราอาละวาดด่าทอตัวเองไม่หยุด ด่าประมาณว่า
กูรอมึงมานานแล้ว ในที่สุดกูก็เจอมึง
แล้วก็สารพัดคำด่า แต่แล้วจู่ๆก็มีแสงสีทอง พุ่งผ่าเข้ามาใส่ร่าง แล้วร่างของเราก็ล้มลงเหมือนสลบไป แล้วก็เห็นว่าแฟนกับน้องวิ่งไปดู ภาพมันก็ค่อยๆเบลอ กลายเป็นว่าตอนนี้ที่ที่เราอยู่มันเป็นบรรยากาศสีเทาๆ เหมือนอยู่ในหมอกหรืออะไรสักอย่าง คือไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงแต่ผู้ชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวออกมา เขาใส่เสื้อสีเหลืองอ่อน กับโจงกระเบนสีน้ำตาลเก่าเดินเข้ามา แล้วด่าเราไม่ยั้ง ด่าซะสำนึกผิดไม่ทันเลยว่าเราทำอะไรผิด แต่ที่จับใจความได้ก็ประมาณว่า
เพราะมึง ท่านถึงสั่งประหารกู มึงฆ่ากู กูเองขุนรามจำได้หรือไม่ คนที่มึงลงดาบฆ่าอย่างใดเล่า
แล้วก็อีกสารพัดคำด่าที่จำไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะด่าอะไรนักหนา ตอนนั้นเราก็ยืนฟัง ด่าสวนไม่ได้ด้วย เพราะเรากำลังงงว่าเราทำอะไรผิดวะ แล้วถ้าเขาคนนั้นกระทำความผิดขึ้นมาจริงๆ การโดนทัณฑ์บนมันก็ถูกต้องแล้วนี่ แล้วกูผิดอะไร ที่พีคในพีคก็คือ ผู้ชายคนนั้นใช้มือข้างหนึ่งจับบนหัวของตัวเอง จับด้านบนกลางศีรษะ แล้วดึงเอียงข้าง แล้วมันก็ค่อยๆฉีกขาดออกมาจากทีละเล็กๆน้อยๆ จนในที่สุดมันก็ขาดออกจากบ่า แสดงตัวตนว่าเป็นผีหัวขาดแบบแน่แท้และแน่นอน ตอนนั้นเรายืนมองแบบชิลมาก ประมาณว่าแล้วยังไงต่อ มันจะมีอะไรขาดอีกไหม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่ไม่กลัวศพนะคะ ต่อให้จะขาดจะไส้หลุดยังไงเราก็ไม่กลัว เขาคนนั้นเดินถือหัวเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงตัวเรา แต่สุดท้ายแล้วนาฬิกาก็ปลุกให้เราตื่นขึ้นลุกจากเตียงตอนประมาณหกโมงเช้าพอดีเหมือนช่วยชีวิต นั่นทำให้เช้านั้นสมองเราประมวลผลหนักมาก และคำที่อยู่ในหัวของเราทั้งวันคือกูผิดอะไร แน่นอนว่าต่อมความอยากรู้ว่าไอ้ที่ฝันนั้นมีจริงไหม เราก็เลยไปเปิด Google ดู ปรากฏว่าสถานที่ที่เป็นสวนสาธารณะที่มีพระบรมรูปทรงม้ามันมีอยู่จริง ห่างจากศาลพระเจ้าตากแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเองด้วย ก็เลยลองเปิดภาพดู ซึ่งมันทำเอาขนลุกซู่ เพราะมันเหมือนทุกระเบียบนิ้วตามฝันจริงๆ แสดงว่าผู้ชายคนนั้นก็ต้องมีตัวตนด้วยจริงๆแน่นอน ว่าแต่เขาเป็นใครกันล่ะ เราพยายามเปิดหาใน Google หาประวัติในยุคสมัยก่อน ใครเคยโดนประหารที่นั่นบ้าง ก็หาไม่เจอ เลยตัดสินใจไปถามครูกฤษที่เป็นครูดาบของเรา ว่าในอดีตมีใครเคยโดนประหารที่เมืองจันทบุรีไหม ครูตอบว่าก็มีอยู่นะ หลวงพลแสนหาร ขุนราม หมื่นซ่อง ขุนจ่าเมืองกับนายทองอยู่นกเล็ก เป็นกบฏเป็นโจรสลัดสมัยพระเจ้าตากสิน ครูเล่าว่าพระเจ้าตากท่านให้โอกาสมามาก หลังจากตีแตกจากระยอง ก็หนีมาจันทบูรณ์ มาอยู่กับเจ้าเมืองจันทบูรณ์ แต่ก็ไม่ปรับตัว ทำตัวเป็นหอกข้างแครก ปล้นสะดม ขโมยของ ปล้นวัวปล้นควาย แถมยุแยงให้เจ้าเมืองจันทบูรณ์แข็งข้อ วางแผนจับพระเจ้าตากสิน แต่พระเจ้าตากสินก็รู้ทันแผนการนั้น จนในที่สุดก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทุบหม้อข้าวหม้อแกงตีเมืองจันทบูรณ์ ฝั่งนายทองอยู่นกเล็ก กับกรมเมืองระยอง สมคบกันรวบรวมผู้คนจะยกมาประทุษร้ายพระองค์ พระเจ้าตากจึงวางแผนซ้อน ซุ่มโจมตีกองทหารของทั้งสองแตกกระเจิง ส่วนนายทองอยู่นกเล็กหนีไปอยู่ที่เมืองชลบุรี ภายหลังได้ยอมเข้ามอบตัวสวามิภักดิ์ จึงโปรดตั้งให้เป็นพญาอนุราชบุรีศรีมหาสมุทร ครองเมืองชลบุรี แต่ต่อมาปรากฏว่าประพฤติตัวมิชอบ ทำตัวเป็นโจรสลัด เข้าปล้นเรือสำเภา เมื่อไต่สวนแล้วได้ความว่าผิดจริงจึงถูกประหารชีวิต เอาละว่าคู่กรณีมีจริง เพราะหนึ่งในชื่อที่ครูกฤษพูดมาทำเอาเราขนลุกเสียวสันหลังวาบ และเพราะความฝันนั่นแหละเลยทำให้เราได้นึกถึง plan ที่เราจะไปจันทบุรี ฝันก่อนที่เราจะไปเที่ยวจันทบุรีตั้งหนึ่งเดือน แล้วเราจะเททริปไหมก็ไม่นะ คนจะไปอะอลิไม่กลัวเรื่องเที่ยวสำคัญกว่า เมื่อเราไปถึงจันทบุรีจุดแรกที่ไปเลยก็คือไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็ศาลพระเจ้าตากสิน เราขอพรว่าขอให้นอนหลับสนิทไม่มีอะไรมากวน เพราะเรารู้แล้วว่าคู่กรณีของเรารอเราอยู่ ก็เลยขอให้ท่านคุ้มครอง ตอนมาที่สวนสาธารณะที่มีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้า เรารู้สึกอึดอัดมาก อึดอัดจนอยากจะอาเจียน แถมปวดหัวมากๆด้วย เหงื่อซึมไปทั้งตัว ทั้งๆที่อากาศมันก็เย็นไม่ได้ร้อนอะไร เราก็เลยคิดในใจว่ากูมากรวดน้ำให้เนี่ยจะเอาไหม บุญน่ะมึงจะเอาหรือเปล่า ด่ากลับไปปุ๊บสารพัดอาการที่เป็นก็หายหมด เราก็เลยตัดสินใจกรวดน้ำตรงต้นไม้แถวๆนั้น เรามาไหว้สักการะพระเจ้าตากสินทรงม้าแล้ว หลังจากนั้นก็เดินเล่นหาของกินแล้วกลับโรงแรมกัน กะว่ามาถึงกินข้าวเสร็จก็จะพักกันเลย เพราะวันรุ่งขึ้นจะต้องไปกันต่อ ระหว่างที่แฟนเราอาบน้ำ จู่ๆเขาก็เปิดประตูห้องน้ำและโผล่หัวออกมาถามเราว่า ตัวเอง ตัวเองเรียกเขาเหรอ ไอเราก็ตอบว่าเปล่า เพราะเราดูทีวีอยู่ เขาก็ถามย้ำอีกว่า แล้วได้เคาะประตูห้องน้ำหรือเปล่า เราก็ยังตอบคำเดิมว่าเปล่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปแกล้งเขาทำไม พอจะนอนเราก็เอาท้าวเวสสุวรรณวางไว้ที่หัวเตียง สวดบทท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้นอนหลับสบายอย่ามีอะไรรบกวน ในขณะที่กำลังจะหลับแฟนก็พูดขึ้นมาอีกว่า ตัวเองเขาได้ยินเสียงเปิดน้ำในห้องน้ำอ่ะ เราเลยบอกเขาไปว่าไม่ต้องทัก ดึกดื่นขนาดนี้แล้ว นอนไป ส่วนใครอยากเปิดก็เปิดไป เปิดแล้วปิดด้วยนะเปลือง แล้วสักพักแฟนเราก็หลับ ส่วนเราอะยังไม่หลับหรอก เพราะว่าเราอะรอฟังเสียงที่แฟนเราได้ยิน ซึ่งมันมาจริงๆ เปิดเปิดปิดปิดน้ำอยู่ในห้องน้ำ ดังสลับกันไปมาจนน่ารำคาญ จนในที่สุดเราก็เลยพูดขึ้นไปว่า เปิดแล้วปิดด้วยนะ อย่าเปิดบ่อยเปลือง แล้วจะนอนแล้วด้วยนะเนี่ย พรุ่งนี้จะไปทำบุญต่อ แล้วเราก็นอนกอดตุ๊กตาหลับไปเลย แต่ในคืนนั้นเราฝันด้วยแหละ เราฝันว่าเรากับแฟนกำลังออกไปทำบุญกันต่อ ยืนกันอยู่หน้าโรงแรม แต่พอดีว่ามีพระธุดงค์เดินมา แล้วท่านหันมาทักเรา พระท่านถามว่าหลับสบายดีไหมโยม เราก็หันมาแล้วเห็นว่าท่านพูดด้วย ก็เลยก้มลงกราบ และยกมือประนมก่อนตอบท่านไปว่าก็ดีเจ้าค่ะ ถึงจะมีอะไรมากวนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร หลับสบายดี พระรูปนั้นท่านขำแล้วบอกกับเราว่าพักให้สบายเถิด ที่นี่เราดูแลเจ้าอยู่ ไอเราก็งงๆ จู่ๆก็ใช้ศัพท์โบราณ แต่คุยกันเล็กน้อยก่อนที่ท่านจะบอกว่าท่านจะต้องไปแล้ว เราก็กราบลา และท่านก็ค่อยๆเดินจากไป พระรูปนี้รูปร่างไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็ก ผิวสีน้ำตาลแดงแต่ไม่ถึงกับดำ ห่มจีวรสีกรัง แต่อ่อนกว่าสีกรังเล็กน้อย จะเรียกว่าสีพระราชนิยมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ใบหน้าของพระรูปนี้ท่านดูมีเมตตา มีบารมี ทรงศีลและทรงศักดิ์ ท่านดูพูดไม่ค่อยเยอะเงียบขรึม แต่ก็ยังมีติดตลกแอบแซวเราอยู่ว่านอนหลับสบายดีไหม หลังจากที่ท่านเดินลับตาเรา เราก็ตื่นประมาณหกโมงเช้าได้ ก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาจนถึงเก้าโมงถึงจะลุกไปอาบน้ำ เพราะคาใจอยู่ว่าพระรูปนั้นท่านคือใคร เราจะถามใครดีอะ แน่นอนเราอะพึ่งอากู Google อยู่แล้ว เพราะเขาอะรู้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้ เราหาคำว่าพระในสมัยอยุธยา ก็ไม่มีใบหน้าที่ใช่ ลองหาเป็นพระในสมัยกรุงธนบุรี ก็มีตั้งหลายองค์ แต่ก็ยังไม่เจอใบหน้าที่ใช่อีก ตอนนั้นเราถอดใจแล้ว แต่จู่ๆก็เอะใจ ลองเสิร์ชหาคำว่าพระสังฆราชในสมัยกรุงธนบุรี ปรากฏว่าใช่ เราเจอท่าน ท่านคือสมเด็จพระสังฆราชสิงห์ เป็นสมเด็จพระสังฆราชไทยพระองค์ที่สองแห่งกรุงธนบุรี และเป็นพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ก็นับว่าดีนะ ฝันเห็นพระสังฆราช ตอนได้สนทนากับท่าน อารมณ์เหมือนได้สนทนากับพระอาจารย์ของเราที่อยู่พิษณุโลกเลย ท่านจะพูดน้อยกว่าคนอื่น แต่จะติดตลกกับคนสนิท ทั้งทริปที่จันทบุรี เป็นทริปที่สนุกมาก และก็ไม่มีเรื่องวุ่นวายใจเลย เหมือนพระท่านดูแลเราอยู่จริงๆ